Hi ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวนะคะ ELSA เอ ไอ แบบละเอียดนะคะ ให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แอบอยากจะพูดถึงว่าทำไมพี่ถึงแบบว่าพูดถึง ELSA ค่อนข้างบ่อยนะคะแน่นอนเราร่วมงานกันเนาะพี่ได้ทำรีวิวนะคะ เกี่ยวกับ ELSA Pro ไปเนี่ยในในคลิปก่อนหน้าแบบละเอียดเลยนะ คนก็เข้ามาดูค่อนข้างเยอะนะฮะก็จะได้เห็นแล้วแหละว่าเอ้ย ELSA Pro เนี่ยมันมีการใช้งานที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ค่อนข้างเหมาะเนาะสำหรับคนที่กำลังอยากฝึกพูด แล้วก็เน้นการพูดโดยเฉพาะ แล้วก็อยากจะเหมือนมีโค้ชส่วนตัวนะที่ให้ real time feedback ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่า ELSA Pro เนี่ยข้อจำกัดของเขาใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันก็คือว่าประโยคมันจะค่อนข้างแบบเป็น pattern เนาะแล้วก็เหมือนเป็นประโยคให้เราพูดตามพูดตามนะ แต่ว่าข้อดีคือมันค่อนข้างเป๊ะ แม้กระทั่งตัวพี่เองที่เป็นผู้เรียนอยู่พี่รู้สึกว่าเวลาฝึกกับ ELSA Pro แล้วเราเราฝึกออกเสียงอะค่ะ you have to try to be insanely accurate คือมันต้องเป๊ะแบบเป๊ะแบบบ้าไปแล้วอะบางทีพี่แบบพูดเป๊ะแล้วก็รู้สึกแบบ โหได้แค่แบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ร้อยเลย ให้ทางสามีพูดก็บางครั้งก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น คราวนี้ฝึกจาก ELSA Pro ไปแล้วเนี่ย พี่ก็ได้ทำการอัปเกรดมาเป็น ELSA Premium ละนะฮะ ซึ่ง ELSA Premium เนี่ยแน่นอนมันมาพร้อมกับตัว ELSA Pro แล้วมันก็เพิ่มในส่วนของ ELSA เอ ไอ แล้วก็ ELSA Speech Analyzer แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกรีวิวในส่วนของ ELSA เอ ไอ กันอีกสักครั้ง แล้วมาลองดูนะคะว่ามันเป๊ะแค่ไหนนะคะ เหมาะกับคนที่อยากมีสถานการณ์ที่เราอยากจะ improvise แล้วก็ไม่ได้อยากจะได้ประโยคที่มันเป็น pattern นะอันเนี้ยบอกเลยว่า you on your own you on your own อันนี้คือสถานการณ์จริงสุดๆ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นอมองตรงหน้าคุณจะเห็นว่ามีสถานการณ์ตั้งแต่ catch up with a friend talk to a salesperson นะคะ asking for directions interview my own scenario surprise me ส่วนตัวพี่เนี่ยพี่จะชอบสร้างสถานการณ์เอง เพราะรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นการท้าทาย เอ ไอ ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เหมาะสุดๆสำหรับนักเรียนที่feedback กับพี่มาว่า ไม่มีใครให้คุยด้วย และไม่ไม่สามารถให้ครูผู้สอน feedback เราได้ เพราะบางทีครูก็ไม่ได้ว่างตลอดเวลาอ่ะสมมติคอร์สเรียนของพี่ใช่ไหมฮะ มันก็มีคอร์สมากมายใช่ไหมฮะที่พยายามออกแบบมาให้ครอบคลุมทุกทักษะ พี่ว่าต้องแยกฝึกพูดออกมาก่อน ฝึกพูดเนี่ยคอร์สออนไลน์ต่างๆเนี่ยของพี่หรือของอาจารย์มากมายเนี่ยมันจะช่วยได้พอประมาณ แต่ถ้าเราไม่มีคนให้แบบไม่มีคนมา feedback เราเลยบางครั้งเราก็จะพูดไปเรื่อยโดยไม่ได้รู้ว่าเราพูดอะไรผิดถูกไหมฮะแต่คอร์สออนไลน์ต่างๆเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันจะสามารถช่วยเราได้ดีในแง่ของการฟัง ทักษะทางด้านการฟังพี่คิดว่าคอร์สออนไลน์ของพี่เนี่ยโอ้โหเสริมสร้างคุณได้เต็มร้อย การวางรากฐาน grammar การอ่านนึกออกไหมฮะหรือว่าเสริมทักษะทางด้านการเขียน พี่ก็ว่าอันเนี้ยคอร์สออนไลน์ที่พี่ออกแบบมาเนี่ยมันมันทำได้ด้วยตัวมันเอง แต่เรื่องของการพูดเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่สามารถช่วยนักเรียนได้เวลาเขาเรียนในในในห้องนะฮะอันเนี้ยสามารถฟังแล้วก็ให้feedback เขาได้ แต่เมื่อเมื่อหลังจากที่เขาออกจากห้องเรียนเราไปแล้ว อันเนี้ย เราไม่สามารถไปตามแล้วก็คอยฟังแล้วก็คอย feedback ให้ได้ตลอดเวลา ซึ่งไอ้เจ้า ELSA A I เนี่ยมันเลยตอบโจทย์ เพราะมันให้ feedback แบบโอ้โหค่อนข้างละเอียดเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ เริ่มเอา my own scenario อันเนี้ยคุณต้องสร้างขึ้นมาแล้วอ่ะมาลองดูนะฮะ um, I want to talk to my dad about something very important.
Sure. Can you give me more details about what you want to talk to your dad about?
Um, it's a secret. I can't tell you. เอ่ออันนี้เราไม่เอานะฮะ ต้องบอกกันว่า เพราะว่าอันนี้นางบอกว่าให้แบบเอ่อขอพ่อขออนุญาตไปเที่ยวกับเพื่อนไม่เอาเนี่ยจะเราจะเอาเป็นแบบว่าสารภาพกับพ่อดีกว่า I want to tell my dad that I am gay. อ่านี่เขาก็ให้สถานการณ์มานะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเอ่อ living room ของเรานะฮะ แล้วก็เอ่อพี่ก็จะเล่นเป็นคนที่แบบเอออยากจะบอกป๊าป๊าว่าเราเราเป็นเป็นกระเทยเป็นเป็นเกย์นะคะแล้วก็เอลซ่าจะเป็นพ่อของเรา คือต้องบอกกันว่าเหตุผลที่พี่เลือกเหตุการณ์เนี้ยเพราะพี่รู้สึกว่าการ come out ของพี่อะตอนเด็กอะมันไม่ดีเลย แล้วพี่รู้สึกว่าเออเนี่ยพี่อยากจะมาสร้างแบบ memory ใหม่เป็นความทรงจำใหม่นะฮะมาลองดูกันไป Let's start.
Hi, son. What's going on?
Hi Dad, I have something very important to tell you.
Sure, go ahead. What's on your mind?
Let me ask you a question first. Do you love me?
Of course, son. Is everything okay?
Well, not really. Haven't you noticed I've been dealing with a lot of anxiety recently?
I have noticed that, yes. What's been causing your anxiety?
<sighs> Oh my gosh, I don't want to upset you.
It's okay, son. You can tell me anything. What's been causing your anxiety?
เนี่ยถ้านึกอะไรไม่ออกนะไม่ต้องตกใจเวลาคุยกับ A I กดตรงนี้ นี่มันก็จะมีตัวอย่างประโยคมาให้ ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันนึกไม่ออกมันก็ง่ายขึ้นนะฮะ <sighs> Are you ready for this?
Sure, I'm ready. What's been causing it?
Dad, I am gay.
Okay, that's okay. I understand. How can I help you?
Oh, you can't help me with anything. I just want you to love me, you know?
Of course, son. I love you no matter what. Is there anything else you want to talk about or any questions you have for me?
You're not mad?
No, I'm not mad. I respect and love you for who you are. How are you feeling now that you have told me?
I'm feeling great.
That's good to hear, son. Is there anything else you want to talk about or anything else you want to share with me?
Are you sure you're not mad?
I am sure. How can I support you moving forward?
Just promise me that you will love me no matter what.
I promise, son. Is there anything else you want to discuss or do you feel better now?
No, I just want to hug you now.
Of course, come here.
นี่ Alright, Dad, I'm gonna go to my room now. Good night.
Good night, son. Remember, I'm here for you if you ever need to talk about anything. Sleep well.
Roleplay completed.
อ๋อ ขอบอกก่อน คือเอางี้เอางี้ คือมันก็มีความเป็น เอ ไอ อะเนาะ คือเข้าใจป่ะว่ามันก็จะมีบางประโยคที่แบบ เอ ไอ อะมันก็ไม่ใช่มนุษย์อะต่อให้มันเป็นเอ่อ เอ ไอ ที่ดีแค่ไหนก็ตาม มันก็ยังมีความเป็น เอ ไอ get ไหมแต่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าเขาทำได้ดีอะคือมันอาจจะมีบางอันที่พี่แบบ เอ๊ะ เขาจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ชอบในส่วนของ ELSA เอ ไอ ที่สุด เพราะรู้สึกว่าสถานการณ์ที่พี่สร้างขึ้น มันก็เซอร์ไพรส์ตัวพี่ แล้วก็น่าจะเซอร์ไพรส์ เอ ไอ ด้วยอะไม่รู้นะว่ามีคนสร้างสถานการณ์แบบนี้เยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับพี่อย่างเงี้ย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่พี่ลองเล่นด้วย scenario นี้ต้องบอกว่าไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน แล้วก็รู้สึกโอเคกับผลลัพธ์มาก แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นหนึ่งใน scenario ที่แบบเป็น memory ที่ดีสำหรับเราอะถ้าวันนั้นที่เออพี่ come out เนอะแล้วก็แบบป๊าป๊าเขาก็แบบ react ด้วยแค่อะไรแบบเนี้ย มันคงจะทำให้ชีวิตพี่มันแบบง่ายขึ้นเยอะอะ anyway อะโอเค อุ้ยดึงดราม่าตลอดก็เป็นว่าอันนี้ให้เห็นว่าอันนี้คือ role play ที่พี่สร้างเอง ซึ่งทุกคนไม่ต้องสร้างอะไรที่มันดราม่าขนาดนี้นะคะ แต่แต่พี่เนี่ยชอบท้าทาย เอ ไอ ไงนะฮะ แล้วมาลองดูหน่อยว่าโอเคเนี่ยสรุปเนี่ยเขาให้มาว่ายังไงบ้าง pronunciation vocabulary แล้วก็ grammar อันนี้ได้เป็น advanced หมดเลยขอบคุณดีใจนะคะนี่เขาก็จะมีเป็นแบบ overall report ให้นะคะนี่ด้าน pronunciation นี่เขาก็บอกว่าโอเค advanced เลยนะ แล้วก็นี่ชอบบอกว่า keep up the good work นะคะทำดีต่อไปจ้านะแต่ก็มีจุดที่เราสามารถที่จะแบบอ่านเพื่อที่จะแบบเก็บเป็นรายละเอียดเพื่อเอาไปพัฒนาได้นะทุกคน อันนี้พี่จะไม่อ่านให้ฟังทั้งหมดนะคะ นี่ vocab vocab โอเคเลยนะคะ แต่เขาบอกว่าเออลองใช้คำว่าแบบ excellent terrific หรือว่า disappointing ประมาณนั้นนะคะ เออเนี่ยก็เป็นการแนะนำว่าเออลองใช้ adjective หรือ adverb เอ่อให้มันมากกว่านี้ไหมในการบรรยายพวกอารมณ์ความรู้สึกของเราอะไรเงี้ยอ่ะโอเค บางทีเวลาเราพูดจริงเราก็หลงลืมเนาะเรียนศัพท์ยากมากไปเราก็ใช้แต่คำง่ายๆประมาณนั้นนะฮะแต่นี่ขนาดพูดอย่างนี้ใช้ศัพท์ประมาณนี้ก็ยังได้แบบเป็นแบบ advanced เลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเออวลีไหนที่มันดีนะ เช่นแบบคำว่า anxiety นะเช่นคำว่าแบบเอ่อแบบ no matter what อะไรอย่างนี้นู่นนี่นะคะ เอ่อ grammar คือ grammar ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราแบบพี่ทำได้ดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นจุดแข็งของเราประมาณหนึ่ง แต่ว่านี่เขาก็จะบอกว่าเออแบบลองใช้พวกประโยคที่มันแบบเอ่อซับซ้อนมากขึ้นในคราวหน้า เธอจ๋าแค่นี้ฉันก็เต็มที่แล้วละจ้ะอ่ะจบบทเรียนนะฮะก็อันนี้เป็นการมารีวิวให้เห็นนะฮะในส่วนของ ELSA เอ ไอ กับแค่หนึ่ง scenario ลองดูสิว่าเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดในการฝึกภาษาอังกฤษที่ดีอ่ะใช่ไหมเพราะในความเป็นจริงแล้วคืออ้าวแล้วพี่จะไปหาเจ้าของภาษาหรือว่าครูภาษาอังกฤษให้มาอยู่กับพี่ตลอดเวลา เมื่อพี่อยากฝึกพูดได้ที่ไหน ก็นี่คือคำตอบนะฮะก็ตอนนี้ใครก็ตามที่สนใจที่จะฝึกพูดโดยเฉพาะเนาะนักเรียนคนไหนก็ตามเนาะเรียนปรับพื้นฐานเรียนวางรากฐานกับทาง Anguish ไปแล้ว หรือใครก็ตามที่ตามพี่มาโดยตลอดนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะไปต่อกับภาษาอังกฤษโดยเฉพาะด้านการพูดอยากเน้นด้านการพูดโดยเฉพาะก็ลองสมัครดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างบอกไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้าเห็นหน้าพี่ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าพี่ก็ร่วมงานกับ ELSA อันนี้ก็บอกตรงๆนะร่วมมาตั้งแต่ ELSA Pro มาวันนี้พี่อัปเกรดมาเป็น ELSA Premium ละ อย่าลืมนะฮะว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ ELSA เอ ไอ เนี่ยก็สมัครเป็น ELSA Premium ไปเลย บอกเลยถ้าคุณฝึกทุกวัน อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้มจริงก็ไปลองฝึกดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาพูดถึง ELSA Speech Analyzer กันบ้างดีกว่า แต่วันนี้ ELSA เอ ไอ เรามาแค่นี้ไปเริ่มสร้าง scenario ของตัวเองนะคะแล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยมันคอย feedback เรานะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพัฒนาทักษะการพูดไปเรื่อยๆ หวังว่าทักษะการพูดของคุณมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะวันนี้บอกเลยว่าการฝึกภาษาอังกฤษพี่ว่ามันมันง่ายกว่ายุคที่พี่เป็นเด็กง่ายง่ายง่ายกว่ามากๆนะฮะก็ลองดูแล้วกันวันนี้มาแค่นี้ลาแล้วสวัสดีค่ะบาย.